กับศิลปินได้มากกว่าเดิ
เย
ม
้ทุกวันนะครับวันเสาร์เวลาสี่โมงเย็นแบบนี้นะครับคุณมีนัดกับพวกเราสองคนนะครับผมท็อปเชอร์ทิพย์ครับ
เรยาวันนิสาสมัครสรุตค่ะ
อื มใช่แล้ว
ขอใหม่ขอใหม่ครับขอใหม่ครับ
ขอใหม่ ครับ
เดี๋ยวอาจจะตอนที่เข้ารายการขอกรี๊ดหน่อยนะครับ
ครับ
ขอกรี๊ดหน่อย
เริ่มได้นะครับ
เอาแบบไหนล่ะจัด
เราอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลแต่เราไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล
ไม่วันนี้มีโอ ทุกคน มีไงทุกคนกำลังแบบ
ดังได้ดังได้
จับจ้อง
คนดูครับเดี๋ยวช่วยบิวนะครับตอนพิธีกรพูด
ได้เลยครับผม
นี่ขอป้าย
บ่ชี่
นะครับ
เจอได้
บ่ชี่จะห้า
ไม่ทีเดียวครับเดี๋ยวเราอัดไว้แล้วค่อยไปเปิดหลายๆรอบ
อ่างั้นกรี๊ดการ์ดนะขอเสียงกรี๊ดการ์ดหน่อย อ่า
บริษัทเสียงอย่างบ้านยัง
พร้อมมา ยกเลยนะกรี๊ดการ์ดเลยครับเสียงดังเลย
เรคคอร์ดครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการบุรีรัมย์
ให้คุณสนิทกับศิลปินได้มากกว่าเดิม
สี่โมงเย็นแบบนี้นะครับมีนัดกันทุกวันเสาร์แบบนี้กับรายการบุรีรมย์นะครับกับพวกเราสองคนที่ไบรท์